ไม่เห็นปลาบุญมีผู้ได้ข้าง
มาแล้วนะครับผู้นำทางแก๊งข้อศอกหมา
นึกว่าไม่เห็นปลาบุญกันหรอก
หมดหมดกันครับเนี่ย
หมดแล้ว
เป็นระบาด
เนี่ยไม่เป็นปลาบุญแล้วไปแล้วปะ
ไปแล้วไปไปเลย
เนี่ยสภาพพี่หมูนะครับ โอ้ลบลบลบ นี่ก็จอดถ่ายรูปกันนะครับ กับต้นไม้ใหญ่ นะครับมาเชล นำทาง โอ้ดูการจัดรถของพี่เบียร์มีกี่คอนนะครับ ขาตั้งนี่ไม่ต้องถอดออกก็ได้มั้งเนี่ย
ตั้งไม่ต้อง
ไม่ต้อง
เลย
อ่า
พักก่อน
เราจะพักกันนะครับ แล้วค่อยไปกันต่อ นิ่มๆนิ่มๆรถแรง
มันก็มื่นหรอวะ อยู่เดี๋ยวก็กูเชียวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวรอกันกระดันด้วย
ด้านหลังด้านหลัง
ไปคอมเลย
เดี๋ยวได้จับ
เลยได้
ลื่น
อ๋อ พี่แทนก็ชิวนะ โอ้ขอพักกันครับ โอ้ ยากๆไม่เป็นไรครับ เจ็บปะ ยางมันลื่น เจอมานะครับรถนะเอ็ม รถใหม่ออกศูนย์ เติมแล้วหนึ่งแต้ม โอ้ ระวัง เจ็บปะ นี่ อ่ะอ่ะ เอาขาข้ามก่อน โอเค ระวังเด้อพี่แบงค์ลื่นเด้อ ไปต่อ